สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมจิราขุนดำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้หนูจะมารายงานข่าวการฟื้นฟู พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมค่ะ พื้นที่ชุมชน บ้านสวนจันทร์หมู่ 5 อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเมื่อต้นเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ ที่ผ่านมาพื้นที่ได้รับความเสียหายค่อนข้างมากค่ะ ทั้งของใช้ในบ้าน สัตว์เลี้ยง และพืชผลทางการเกษตรค่ะ และคนที่ทำงานไม่สามารถเดินทางไปทำงานได้ ขาดรายได้ หลังจากน้ำลดก็ยังประสบปัญหาความเดือดร้อน เรื่องอาหารการกิน รายได้ ข้าวของเครื่องใช้ ซึ่งหลังน้ำลดยังต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องค่ะ และที่สำคัญหลังจากที่น้ำลดแล้ว ขยะมากับน้ำประกอบด้วยข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่เสียหาย และที่ต้องกลายเป็นขยะจำนวนมากอยู่ในชุมชนด้วยค่ะ จนถึงขณะนี้จังหวัดเร่งระดมเก็บกวาดเคลียร์พื้นที่ให้เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ การป้องกันน้ำท่วม ทุกคนจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำแม่น้ำลำคลองที่ไหลผ่าน เพราะป่าจะช่วยไม่ให้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมได้ค่ะ และถ้าทุกคนไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง จะทำให้น้ำไหลผ่านได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดิฉัน เขมจิราขุนดำ ทีมคิดทันข่าว รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ